เช้าเช้าอากาศสดใส หาโอโซนสูดกัน ที่ไหนมีมลพิษ ก็ออกจากที่นั่น ไปหาที่สดใส มนุษย์ย่อมหาสิ่งที่ดีกว่าเสมอ ใครจะยอมอยู่กับอากาศหนาวๆไปไหน ไปไหน
อ๋อไปซื้อกับข้าว
โอเค ไม่เอาหรอกอยากได้กุ้งมากกว่า อยากกินกุ้งจ่อมมาสองอาทิตย์แล้ว ไม่มีคนอื่นวางนะ เฮ้ยแต่ไม่มีหรอกเนี่ยไปตรงหัวโค้งนี่ก็
ไม่ตรงนี้มันธรรมดามันต้องวางสิทำไมไม่วาง
นู่นมันไปถี่ตรงหัวโค้งอ่ะ พอดีมาดูคนเขา กู้ที่ดักกุ้ง กำลังนึกอยากจะกินกุ้งจ่อมกุ้งฝอย ก็ดังแต่เมื่อวาน มากู้ตอนเช้า จำใจหรือจำจะได้เงิน <laughs> พอดีก็ลงไว้สักยี่สิบกว่าอันได้ น่าเห็นอยู่ไปสุดแค่หัวโค้งนั่นน่ะ เนี่ยโค้งข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวแกมองก็เห็นทุ่นลอยอยู่
โอ้ทำไมมันวางห่างจังวะตรงเนี้ย
ของแกสองคนไม่ใช่เหรอ สี่สิบยี่สิบสามสิบหลังแล้วมั้ง คนละสิบหลังได้เปล่า ก็มองไปข้างหน้าเมื่อกี้ไม่มีแล้วมันแล้วรู้สึกน้ำจะลึกแล้วด้วย น่านั้นไม่ใช่อ่ะน่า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  ใครอ่ะ
อ้าวที่ผายนั่นลอยมาเหี้ย
อ้าวโอ้แล้วกัน <coughs> ลืมไงไม่เอาเชือกผูกเอวไว้
บ้าที่ผายเลย
เออทำไมลงแต่ฝั่งนู้นแล้วฝั่งนี้ไม่มีเลย
เออฝั่งนี้ไม่เห็นมีเลย ไอ้ที่เหยียบอะไรไม่รู้เหยียบแหลมเหยียบที่ แล้วทางนี้มันไม่
นี่แต่เมื่อวานมันไม่น่าจะลงทางนี้หรอกไม่มีรอยเท้าเลย เออไม่มีรอยเท้าอ่ะ สงสัยลงลงแต่หน้าห้องเช่ามันแน่เลยเมื่อวานมันมาปิกอัพอ่ะ
ใครมาพี่อะ
ตาโตอ่ะ
มารถเก๋งเนี่ยเหรอ
ปิกอัพสีดำสีดำอ่ะ
อ๋อรถไอ้เหลิมอ่ะ
เหรอ
ตายกัน
เอาอันนั้นไม่ใช่อ่ะน่ะ
ฮะ
ข้างหลังอ่ะหลุดไม่เหรอ เนี่ยเหลือนี่อันหนึ่ง เอ้ยน้ำตื้นนี่หว่าลงถึง ลงถึงน้ำวางถึงน้ำแล้วเห็นโผล่อยู่เนี่ย
อุตส่าห์เอามึงไปไว้มึงย่างจะลอยไปเอาลอยน้ำไปขึ้นนู่นดีมั้ง
เดินให้เหนื่อยอีก
มันก็ต้องถ้าอย่างนั้นก็กลับไม่ได้
ก็ลอยไปขึ้นหน้าบ้านนู่นหน้าที่สะพานนู่น อันนี้น่าจะมีตัวหลายหน่อยแนวมันน่าจะเงียบๆ เออได้หลายเว้ยเห็นโดดเห็นโดดเออโดดใหญ่เลยเว้ย เข้าท่าเข้าท่า เฮ้ยได้หลายนี่หว่าอันเนี้ยเออแจ๋วแจ๋ว แหมปลื้มเลยเห็นสะเห็นเป็นพวงเลยน่ะ
หอย
เดี๋ยวเอาให้สักห้าสิบบาท ได้ไปทำกุ้งจ่อมกินเท่าไหร่ อยากมาหลายวันแล้ว
ก็เข็นไปนู่นไง
ซื้อเขากินกุ้งจ่อมมีแต่ตัวใหญ่ๆว่ะชอบตัวน้อย
ไอ้ปนปลาซิวเหรอ
ๆฮะ
ปนปลาซิวเหรอ
ปนปลาซิวก็ต้องได้เยอะ
บล็อกมาแล้ว
ปนปลาซิวได้เยอะหน่อยเดียว
ใช่แต่บล็อกไหม
แต่บล็อกยังอยู่หน้าบ้านเลย
เนี่ย รถอะ
ใช่ใช่เออแต่บล็อก
อันนี้หวาน
มีคนมารับพอดี มาจอดตรงนี้แล้ว จำเสียงรถแม่นเว้ย เมื่อกี้ยังเห็นคุยกับตาเบิ้มอยู่เลย
เอ้ยคนตื่นยังวะ ไอ้ล้านมายัง
ไม่ตื่นหรอก
อ่ะมันบ่รับเลยประเทศไปแล้วบ่
<coughs> เยอะเยอะ
ฮะ เอาขึ้นรถเปิ้ลนี่แหละ
ก็เอาขึ้นรถไปเดี๋ยว
ยังจะให้เดินตะกี้อย่างเกือบแทงติ่งไปแหลมปิดแหละ
เนี่ยส่งมันได้ป่ะไปเอาฝั่งนู้นไป อึ๊บ ไอ้แกไปเอาฝั่งนู้น ก็ให้ไปเอาข้ามฝั่งมาขึ้นที่นี่ไงทางนี้มันจะง่ายกว่าก็มาถึงนี่นี่
เห็นลอยน้ำไป
เอามานี่ต่อมาเขานี่เลย วางไว้
วางไปได้เหรอ
เออ ไม่วางไว้ลากก็ได้
กุ้งแจ๋วเลยได้กุ้งไว้กินแล้ววันนี้กู ทางนู้นมันขึ้นลำบาก ตะลิ่งมันไม่มีไม่มีทางขึ้นนะนะมีแต่กอหญ้า อืม โอ้กุ้งตัวใสๆเลยเป็นๆเออ เดี๋ยวไปทำกุ้งเต้นทั้งหน่อยมีผักเพราะว่าไม่มีนี่หว่า ต้องไม่มีผัก ถ้ามีผักพอทำ พลากุ้งเต้นกินทั้งหน่อย พริกมีแต่ผักหอมจะมีป่ะเดี๋ยวต้องไปดูกัน อืมกุ้งเต้นกุ้งเต้น ไหวเหรอ ลื่นปืดเลยเว้ย แกเทน้ำออกหน่อยเด้
โอ้ย
โอ้อันนี้ไม่ค่อยได้ตัวนี่หว่า
หอยเยอะ
เทมันน้ำมันมีไหมเราเทน้ำออกหน่อย
อี
แกอยู่ แกฝั่งนู้นดิ
เออ
ไม่ไม่มีที่จับมันขึ้นทางนู้นว่ะขึ้นง่ายไม่มีที่เหยียบ
หายทรมานที่ หายเลย
ทรมานฉันด้วยเจ๊เสือกอยากมาดูเขา บอกให้เทน้ำให้แม่น้ำไหลโจกเลย
มีป่ะ
ก็ไหลโจกอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้บอกให้เทก่อนไม่เท เอาไปขึ้นไปอย่างหงายหลัง คอยดันฮะ
โอ้ย
โอ้ยมีแต่หอยว่ะเห็นหอย หอยเชอรี่นะ
ระบบพันเนี่ยนะ
ฮะ
เก็บบ่พันเนี่ยก็
ไปเอานิ้ววางครับ เอาไง <coughs> หรือแกจะขึ้นนั่งก่อน
เดี๋ยวให้
จะนั่งไปไงวะเนี่ย ไม่มีที่นั่งอีกแกก็นั่งทับข้างบนนี่ไง
เอา
แกนั่งทับข้างบนเลยเกาะจับหัวไว้
ไป ไปได้
ออกไปคนเดียวเหรอ <coughs> ไปเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน อ่าถึงบ้านแล้ว ไหนเอากระมังอะกระมังมีป่ะ เออเห็นแล้วกระมังใหญ่ เอาอะไรกระมังหรือเอาหม้อ อ่ะเอาสองอย่างเลย กระมังกับหม้อเลย คนรับตังค์นั่งรอแล้ว โอ้ปลาแป้น โอ้นี่กุ้ง ได้ตัวเห็นตัวโอ้หลายนี่หว่า
เก็บตัวพัน
อืม สมราคาคุยที่เมื่อวานได้สองโล
ไปแน่
วันนี้เอาสักสามโลแล้วกัน
ได้ครึ่งโลได้
<laughs> บอกให้สามโลยังจะเอาครึ่งโลอีก มีแต่หอย ไหนหอยยังไม่เห็นหอยเลยอ๋อเห็นหอยเนี่ยหอยอุ้ย พังหมดแล้ว
เอาง่ายไป
ลาซาด้า <laughs> สั่งยกแพ็คมา หนักได้กี่หนเนี่ยได้เดือนหนึ่งไหม พังหมดแล้วนะขาดข้างบน อย่างว่าแหละถ้าทำทนทนมันก็สั่งเที่ยวเดียวเนาะ โอ้อันนี้เยอะเว้ยทั้งหอยทั้งกุ้ง วันวันได้ถึงพันไหมเนี่ย ก็ออกสื่อบอกนี่ได้ว่าถึงพัน จะได้ไปคุยเขาได้หน่อย บางวันก็สองพันเนาะ หัวเราะ <coughs> ใครจะเทตะบ็อกเทไหมเรียกกระบังไป
หมดหมดทาง
มันกี่อันเนี่ยนับยังเนี่ย
ไม่รู้
เอาตะบ็อกเทอ่ะ นี่ดีกว่ามันกระโดด อ่ะแกะมา หม้อเล็กไปป่ะเมื่อวานหม้อเออแต่เมื่อวานก็หม้อขนาดนี้นี่ว่ะ
ใส่ ใส่ถัง
เขย่าหน่อย มันน่าจะออกข้างๆเนาะ
ได้
อืม เห็นแล้วแซ่บแน่ๆกุ้งเต้นกุ้งเต้น เต้นแต่เช้าแล้ววันเนี้ย ไหลจุดๆก็ยอม
หอย หอยบ้านเลย
อืม ได้คักได้คัก ไม่ต้องห่วงใครว่าไม่ถึงกิโลนี่มีหลักฐานให้ดู แล้วเดี๋ยววิ่งขายห้องเช่าเปล่าวันเนี้ย
สั่งไว้นะ
เขาสั่งไว้แล้ว โอ้ฉันอุตส่าห์มาขอตั้งห้าสิบบาทได้ไหม
เออหัวนี่
อุตส่าห์มาแต่เช้า
ต้องหาเชือกมามัด
ก็นั่งซ่อมมันหน่อยดินั่งซ่อมมันหน่อยนั่งซ่อมมันหน่อยอืม
หลายโลกครับเชือกเขา
ต้องนั่งซ่อมมันหน่อย
ก็หาตังค์มาสิ
ขนาด ขนาดอวนเขายังซ่อมกันทุกเที่ยวเลย ดักกุ้งว่างก็ต้องนั่งซ่อมมันมั่ง นี่อะไรนี่หอย
มันไปมัดจุก ทับตูดมันทำไมก็มีที่มัดให้แก้ไหลโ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 ล ไม่เอายาก
แกะตูดไม่ออกอ่ะ
เก็บไม่ได้ มันไปมัดเหยื่อ
เอา
มาตายตัว
ใช้เหยื่ออะไรนะครับเอาเนี้ย อาหารปลาดุก
อาหารปลาดุก
อาหารปลาดุกอย่างเดียว บางที่บอกใช้กะปิด้วย แค่อาหารปลาดุกก็เหลือแหล่แล้วครับที่นี่ โอ้ใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกอันเหลืออีกสองอันสามอัน โอ้นี่ครับได้เยอะขนาดนี้เลยนี่นี่วันนี้โอ้ เล็งด้วยสายตาวันนี้ก็เป็นโลเหมือนกันเดี๋ยวกิโลเดี๋ยวก็รู้เรื่อง ที่เห็นนี่ไม่ต้องสั่งนะครับ มีลูกค้าขาประจำสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วจะเหลือก็เหลือแต่หอยนี่แหละ อืม
ตอนนั้น
เนี่ยเหลือเหลือแต่หอยเนี่ยหอยยังไม่มีลูกค้า
เออสั่งหอยมา
เออใครสั่งก็โทรจองได้เลยครับ วัดหนองปลาหมอ นี่ อันนี้ดูหน้าเจ้าของบ้านไม่ใช่คนหานะอ่าดูคนหา คนวางอีกคนนึงคนวางยังไม่ตื่นเลยตั้งแต่จะเมา โอ้แต่วันนี้หอยเยอะนี่ ไอ้สี่ห้าโลนี่ก็อย่าไปเชื่อเขามากเลยคงจะรวมไอ้นี่ด้วยสี่ห้าโลรวมหอย <laughs> หอยก็รอไปสามโลแล้ว
หอยเอาไปต้มกินได้
ได้กูว่าไปแต่ตัวมันดำแต่ก็อาศัยต้มต้มแล้วแคะเนื้อนะ
อร่อย อืมต้มแล้วแช่
เอาไป
กินแต่หัวมัน
เอาไปหั่นผ่าครึ่งแล้วแกงกับหน่อไม้ดอง
แล้วจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อย
อืม แต่อย่าไปแกงเยอะแกงเยอะมันมันมันเบื่อแกงกินมื้อเดียวอะ พอกินสองมื้อเริ่มเบื่อแล้วเนาะ อืม ไปเหลืออีกอันเดียว เอาเหลืออีกสองอัน อืม โอ้สวยสวยงามสวยงาม อืม โอ้ยเล็งด้วยสายตาขายกิโลเท่าไหร่เนี่ยเอ้ยขายขีดเท่าไหร่ดีกว่า เป็นโลมันจะหนักไหม ฮะ ขายขีดเท่าไหร่บอกเขาหน่อย
ยี่สิบ
ขีดละยี่สิบโอ้เมื่อวานผมไม่บอกเขาขีดละสามสิบโลละสามร้อย <laughs> อ๋อนี่เขาขายทุกวันขีดละยี่สิบอะกุ้งเป็นๆสดๆใหม่ๆ
ถ้าเป็นโลร้อยห้าสิบ
ถ้าใครอยู่หนองหมอก็วันหลังก็ขอเชิญครับมาหาเลยเนี่ย สะพานวัดหนองปลาหมอก็มาก็เจอบ้านหลังเดียวนี่แหละ ถ้าเขาหานะแต่ไม่ได้หาทุกวัน ติดต่อไว้บริการส่งถึงบ้าน ห้องเช่าแถวนี้มาเลยครับหนองปลาหมอ
โน่นโตมาแล้ว
โอเคครับแล้วเหลืออีกอันหนึ่งเอออ่ะ เออไม่ได้ปูเลยเนอะไม่มีปูเลย เออใช่ใช่เพิ่งเห็นไม่มีปูเลยธรรมดาปูก็เข้าเนอะ
มันไม่มีปูนาแล้วเนี่ย
เออแปลกดีว่ะไม่มีปูเลยธรรมดาจะเห็นมีปูมั่ง อันนี้ก็มีปลาน้อยเออปลาน้อยปลากิมปลาซิวแล้วก็กุ้ง กุ้งเป็นๆ
แล้วมันทำไมไม่ดีดวะ ทำไมไม่ดีดวะ
ใครตัวไม้โอ้ย
ทำไมไม่ดีดรัตนะจับดิ
จับไหนล่ะ
อะไรดิ
นี่ตรงนี้ มันปีนกันอยู่นะ ไม่เหล็กเนี่ยตรงเนี้ย อ้าวมาสรุปนี่ได้กี่หลังเนี่ยประมาณที่ดักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าน่าจะประมาณสามสิบอันยี่สิบห้าถึงสามสิบอัน
ครบเปล่า
นี่ครับประมาณประมาณได้กุ้งได้กุ้งขนาดนี้เลย
ครบไหมตะนะ
โอ้กุ้งเล็งสายตาก็สองโลสองโลน่าจะผ่านแต่วันนี้ฮะ
ฮะตะนะ ครบไหมนับอ่ะ
ประมาณประมาณประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
นับได้ยี่สิบห้าแต่มันอยู่ข้างล่างมันทับกระถมกันอยู่ไม่เห็นน่าจะเกือบสามสิบอันมีทั้งหมดกี่อันล่ะ
ไม่รู้
ประมาณสามสิบ
นั่นแหละมัน มันทับกันอยู่ข้างล่างกันมันไม่ละเอียดก็เลยประมาณเอาไอ้ที่นับได้ประมาณยี่สิบห้า โอเคครับ
สามโอ้ยมองไม่เห็นเลย
เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้แหละครับ คนหากุ้งแห่งหนองปลาหมอ วันนี้ได้กุ้งหนักเลยครับ
ตาก็บอดมองหาหอยก็ไม่เจอ
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามกันด้วยนะครับ